ทำให้ใจอ่ะคุณอาจฟังเหมือนเรื่องตลกนะเช่นเรื่องมีเสาไฟอยู่หน้าบ้านเป็นอะไรไหมมีถังขยะอยู่หน้าบ้านเป็นอะไรไหมมีหิ้งพระอยู่ตรงนู้นตรงนี้เป็นอะไรไหมเพราะมันมีแต่คนที่คอยกล่อมคอยพูดคอยสอนว่าการมีต่างตรงนี้ไม่ดีการมีตรงนู้นเป็นอวมงคลเป็นอัปมงคลชีวิตจะไม่ดีชีวิตจะลงเหวชีวิตจะไม่มีทางเจริญไม่มีทางได้เงินได้ทรัพย์ก็มึงเอาแต่ไปพูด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 แบบนี้จนคนเขารู้สึกว่าแล้วชีวิตกูมีอะไรที่มันดีบ้างวะถ้าพูดแบบชาวบ้านชีวิตกูมีหาอะไรที่มันดีบ้างวะ
อืม อืม อืม
ฟังแต่คำฟังแต่คำพูดของคนพวกนี้ที่อ้างตัวว่าเป็นอาจารย์แล้วชอบแบบไม่หนูไม่ได้หมายถึงอาจารย์นะ
อืม เออเออเข้าใจ
เออแต่หนูหมายถึงอีกคนมันมันชอบตั้งตัวเป็นอาจารย์แล้วมันแบบมาพูดแต่สิ่งที่มันทำให้คนรู้สึกว่าไม่สบายใจอย่างเงี้ย
อืม
พูดให้เขาฟังทุกวันทุกวันจนเขารู้สึกว่า เขาไม่อยากจะฟังแล้วว่าเขาอยากเขาอยากได้คำแนะนำเขาอยากได้ที่พึ่งอื่นที่เขารู้สึกว่าเขาฟังแล้วมันทำให้ชีวิตเขาง่ายขึ้นมันทำให้ชีวิตเขาสบายขึ้นโดยเขากลับมาหาตัวเขาเองมองตัวเขาเอง
อืม
ทำไมคุณไม่มองแบบนี้กันบ้างที่ฉันถามเอ้า
เนี่ยปัญหามันมันเกิดในสังคมเราปัจจุบันมันเลยมีพวกเราเนี่ยต้องไปนั่งออกรายการอย่างคุณแบลลี่ก็ไปออกรายการเรื่องความเชื่อแบบเนี้ยมาไม่รู้กี่ครั้งอาจารย์ช่วงนี้ก็ออกรายการเรื่องความเชื่อพวกนี้หลายครั้งต่อหลายครั้งปัญหาคืออะไรปัญหาคือคนพุทธเราเนี่ยไม่มีหลักเกณฑ์หลักการในหลักคำสอนพระเจ้าตัวเองมีความหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่งสูงสุดของเราชาวพุทธ แต่กลับไปพึ่งพิงกับสิ่งที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขการกระทำของตัวเองได้ไม่สามารถจะแก้ไขความดีความเลวหรือหนี้สินภาระหนี้สินปัญหาในชีวิตของตัวเองได้ ปัญหามันเลยเกิดที่ว่าพอเวลาไปหาที่พึ่งก็เลยไปหาที่พึ่งผิดคิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะสามารถแก้ไขชีวิตตัวเองได้พอเวลาวันหนึ่งมีคนเอาเรื่องแบบเนี้ยออกมาบอกสอนมีคนเอาเรื่องแบบเนี้ยเอาสัจจะความจริงแบบเนี้ยมาบอกสอนแต่พอเวลาปัญญาเขาไม่มากพอเขาไม่มีความรู้ความสามารถในการศึกษาหลักคำสอนพระเจ้าก็เกิดอะไรขึ้นไอ้ของพวกนี้ก็ดึงเขาออกจากความเชื่อที่ถูกต้องบวกกับกำลังของพระศาสนากำลังของพระวัดวาอารามหรือพระภิกษุสงฆ์อะไรก็แล้วแต่หรือคนสอนธรรมด้วยกันเนี่ยไปสอนธรรมโดยอิงอาศัยอิงอาศัยอะไรอิงอาศัยเดรัจฉานวิชาอิงอาศัยไสยศาสตร์อิงอาศัยความเห็นผิดเป็นที่ตั้งเพื่อได้มาซึ่งลาภสักการะเงินทองของตนจึงไม่สนใจต่อพระสัทธรรมและหลักสัจจะความจริงของคำสอนพระเจ้าในปัจจุบัน มันจะเกิดอะไรขึ้นในทีนี้มันก็เกิดความรู้ความสามารถของคนในประเทศเราที่เป็นคนพุทธด้วยกันเนี่ยน้อยลงก็เลยเจออะไรเจอคนหลอกได้ง่ายเพราะอะไรมีความทุกข์เป็นทุนเดิมเมื่อมีความทุกข์เป็นทุนเดิมก็เลยหาที่พึ่งพอเวลาหาที่พึ่งปุ๊บเขาก็แนะนำอะไรวิธีการแก้ไขแบบวิธีผิดๆท่านที่พระเจ้าเนี่ยสอนวิธีการแก้ไขแบบถูกแต่ไม่มีใครค่อยบอกสอน อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยสอนวิธีการแก้ไขผิดแต่ง่ายสะดวกไม่ต้องศึกษาอะไรเยอะแยะไม่ต้องลงมือกระทำอะไรเยอะแยะโดนหลอกโดนหลอกไปได้ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปแต่คำถามเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหมไม่ได้สุดท้ายก็ไหลเอียงเทเอียงไปสู่ฝั่งนั้นควักเงินออกจากกระเป๋าไปทำพิธีกับเขาไปสะเดาะเคราะห์กับเขา ไปต่อชะตากับเขาเชื่อไปสุดท้ายเป็นไงโดนหลอกบ้างโดนจริงบ้างโดนไม่จริงบ้างสุดท้ายตัวเองกลับมานั่งทุกข์เหมือนเดิมไหมทุกข์เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนการแก้ไขหรือความทุกข์ในชีวิตตัวเองได้เลยแต่ตรงกันข้ามถ้าเราได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเรารู้ตามหลักเหตุหลักผลตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามันจบเลยเหตุผลมันง่ายมากมันใช้ชีวิตได้ง่ายไม่ต้องไปนั่งวิ่งตามแก้ตามอะไรใครมันจบแค่เนี้ยแต่สุดท้ายตอนเนี้ยปัญหามันคืออะไรปัญหามันคือมีคนพูดแบบนี้แต่กำลังจะโดนอุดปาก มีคนพูดแบบนี้เอาสัจจะความจริงแบบนี้มาพูดกับเป็นกำลังจะเริ่มเป็นอันตรายกับพระศาสนามีคนเริ่มเอาเรื่องแบบเนี้ยคนเริ่มตื่นรู้ตื่นธรรมมากขึ้นคนเริ่มวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเนี้ยเป็นกระแสในสังคมมากขึ้นกลับไปมองเป็นเรื่องแตกแยกซึ่งความเป็นจริงในสมัยพุทธกาลการวิพากษ์วิจารณ์กันในสมัยช่วงแรกที่มีการเกลียดสมณะเออที่มีการเกลียดพระพุทธเจ้าเรียกพระพุทธเจ้าสมณะหัวโล้นในช่วงแรกพระพุทธเจ้าโดนเยอะมากสาวกพระพุทธเจ้าช่วงแรกโดนเยอะมากเพราะอะไรขัดลาภสักการะไปทำลายลาภสักการะของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นแต่ปัจจุบันเกิดปัญหาอะไรพระภิกษุด้วยกันฆราวาสด้วยกันที่อ้างตัวเองบอกตัวเองว่าตัวเองเป็นพุทธศาสนาเป็นพุทธศาสนิกชนกลับกลายเป็นไปปกป้องหมอดูร่างทรงพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาวัตถุมงคลกลับไม่ปกป้องคำสอนพระเจ้าที่เป็นหลักเหตุผลของหลักศาสนาพุทธของตัวเองโดยตรงเนี่ยมันน่าช้ำใจที่สุดเนี่ยมันน่าเป็นสิ่งที่อันตรายกับพระศาสนามากที่สุด อันเนี้ยกลับมองไม่อันตรายแต่กลับมามองคนที่กำลังปกป้องรักษาพระศาสนา การแตกแยกกันการทะเลาะเบาะแว้งกันมันมีอยู่แล้วในโลกไม่ได้เกี่ยวกับใครที่เอาคำสอนพระเจ้ามาสอนให้เกิดความแตกแยกมันแตกแยกโดยอะไรความจริงกับความปลอมหรือความเชื่อเนี่ยมันมากระทบกันเมื่อมันกระทบจองแน่เมื่อมันกระทบกันแน่นอนความจริงมันจ้องจ้าขึ้นมาไอ้สิ่งที่มันเป็นความไม่จริงมันก็ด้อยค่าลงไปเมื่อมันด้อยค่าไอ้ตัวความไม่จริงหรือความเชื่อเนี่ยมันก็พยายามจะหาหนทางในการทำลายทำร้ายความจริงให้มันหม่นหมองไปให้ได้เราจึงอย่าลืมว่าคำสอนพระเจ้าเปรียบเหมือนแสงตะวันความเชื่อของคนในโลกเปรียบเหมือนแสงหิ่งห้อยที่สว่างแค่ในเวลากลางคืนเมื่อแสงตะวันเนี่ยขึ้นเจิดจ้าเมื่อไหร่แน่นอนอย่างที่เขาบอกกันเนี่ยคนตื่นธรรมจริงเหรอปฏิบัติธรรมจริงเหรอไปทัวร์ลงพระท่านไปด่าทอต่อว่าพระท่านนี่เหรอเรียกว่าคนปฏิบัติธรรมนี่เหรอไปคนกลุ่มคนตื่นธรรมนี่เหรอกลุ่มคนที่ไปศึกษาหลักการปฏิบัติแล้วยังมาเที่ยวด่าทอต่อว่าเราอย่าลืมนะ คำสอนพระเจ้าเปรียบเหมือนแสงตะวันเมื่อขึ้นสู่แสงตะวันแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะสว่างหมดมันจะเกิดอะไรแสงอาทิตย์หน้าที่คือความร้อน มันจะเผาผลาญอะไรสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นเชื้อโรคสิ่งที่ไม่ใช่ความเชื่อของพระเจ้ามันจะโดนทำลายทำร้ายไปหมดดังนั้นการแตกแยกกันเนี่ยมันไม่ใช่แตกแยกที่เป็นการทำลายสังคมนะแต่มันทำให้สังคมกำลังตื่นตัวมันทำให้สังคมกำลังตื่นรู้มันทำให้สังคมเนี่ยใช้ชีวิตง่ายขึ้นไม่โดนหลอกไม่โดนดึงเงินไม่มีใครที่จะสามารถมาดึง มาดึงอะไรอะมาดึงทรัพย์สมบัติพระสถานหรือทำให้เขาเนี่ยโง่งมงายไร้สาระลงไปได้อีกกำลังฉลาดขึ้นกำลังตื่นตัวขึ้นกำลังที่จะพัฒนาศักยภาพในชีวิตของตัวเองเดินตามเหตุตามปัจจัยมากขึ้นเนี่ยเรียกว่าเป็นประโยชน์กับพระศาสนาไม่ใช่ทำลายพระศาสนากำลังทำให้คนมีปัญญาเรียกว่าความเจริญไม่ใช่ความเสื่อม
เออหนูเห็นด้วยแบบที่อาจารย์พูดนั่นแหละค่ะแล้วก็หนูคิดว่าพระส่วนใหญ่มาฟังก็ก็น่าจะแจ้งด้วยเหตุปัจจัยอ่ะก็ถ้าท่านไม่ดึงดันน่ะมันก็ท่านก็น่าจะแจ้ง
อืม
ท่านก็น่าจะแจ้งด้วยด้วยด้วยหลักของเหตุปัจจัยที่อาจารย์ยกมาเออแล้วหนูก็ว่าศาสนาพุทธนะศาสนาพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาวิภัชวาทอ่ะคุณก็บอกว่าเออเป็นวิภัชวาทใช่ไหมงั้นคุณก็ต้องแยกแยะ ก็ต้องคุยกันด้วยก็คุณก็ต้องคุยกันด้วยหลักการของเหตุและผลน่ะ เราไม่ได้จำนนจำนนเพราะว่าเอออาจารย์พูดอาจารย์พูดแล้วอาจารย์ชนะอาจารย์พูดเก่งอาจารย์ชนะหรืออาจารย์มีคนชื่นชมมากอาจารย์จึงชนะไม่ใช่แต่การพูดคือมันเป็นการยกธรรมอะ ถ้าคุณคิดว่าธรรมของคุณมันชัดกว่าของอาจารย์คุณก็ยกธรรมที่มันชัดกว่าของอาจารย์มาโต้แย้งสิใช่ไหมล่ะคะ
อืม
เออถ้าจะยอมรับกันก็ควรยอมรับกันด้วยข้อธรรม ไม่ใช่ไม่ใช่มาไม่ใช่แบบว่ายอมรับกันด้วยอันอื่นที่หนูว่าที่หนูไม่ได้ให้ความสำคัญเลยไม่ใช่มายอมรับกันเพราะว่าท่านเป็นพระท่านพูดท่านจึงดูคำพูดท่านจึงดูมีน้ำหนักกว่าอาจารย์เบียร์ท่านถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อคำพูดท่านจึงดูมีน้ำหนักดูน่าเชื่อถือกว่าอาจารย์เบียร์ที่ถือศีลห้าข้อสำหรับหนูไม่ใช่ธรรมใครกล่าวก็คือธรรมต่อให้อุบาสกยกกล่าวมันก็คือธรรม
อืม อืม อืม
พระถ้าท่านถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแต่สิ่งที่ท่านยกขึ้นมันเป็นอธรรมมันก็คืออธรรมมันไม่ใช่ธรรม
อืมอืม
แค่นั้นเองสำหรับสำหรับหนูอ่ะ
อ่าดีมากเลย
เออแล้วท่านก็ ควรจะต้องแบบหนูอยากให้ท่านแบบมองให้ดีแล้วท่านควรสลดสังเวชใจนะว่า ทุกวันนี้ท่านลองพิจารณาดูให้ดีนะคะมิติและบทบาทของพวกท่านน่ะมันน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่าท่านไปยินดีทำสิ่งที่มันไม่ใช่หน้าที่ของสมณะสักยบุตร
อืม
ท่านไปยินดีในการที่ท่านเป็นมีนัยยะมีความสำคัญแค่ท่านได้เป็นผู้นำในการประกอบพิธีกรรม เขาเอาท่านไปสวดเขาเห็นค่าท่านคือท่านนำสวดท่านได้เสกได้เป่าได้เจิมให้เขาเขายกมือไหว้ท่านแต่ท่านไม่ได้อยู่ในฐานะที่เป็น
อืม
อาจารย์น่ะ อาจารย์ในฐานะของอาจารย์ก็คือคำว่าอาจารย์ภาษาบาลีแปลว่าผู้ประพฤติเอื้อเฟื้อในศิษย์นะคะคำว่าอาจารย์นะถ้าไม่ได้อยู่ในฐานะที่เขาจะกราบท่านเพราะท่านเป็นผู้ให้ธรรมะหรือแสงสว่างทางปัญญากับเขา
อืม
แต่เขายกมือไหว้กับท่านด้วยความด้วยความบอดด้วยความเขาว่าท่านท่านอยู่ในฐานะที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ จะดลบันดาลความมีความความอะไรไม่รู้แหละให้กับเขาได้เขาจึงยกมือไหว้ท่านท่านไปพอใจแบบนั้นทำไม
อืม
แล้วท่านก็ไปเห็นอยู่เหรอเวลาท่านเดินตามหลังฆราวาสทุกวันนี้วัดท่านเนี่ยเต็มไปด้วยอะไรนักก็ไม่รู้
อืม
ท่านต้องเปลี่ยนทุกซีซั่นน่ะแต่ธรรมะของพระเจ้าธรรมะที่แท้จริงของพระเจ้าต้องไม่เปลี่ยน
อืม
ท่านไปดูวัดที่เป็นสำนักปฏิบัติธรรมจริงๆอ่ะทำไมเขาถึงเข้มแข็งและอยู่ได้โดยมีกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาหรือคนปฏิบัติธรรมเพราะเขามีสิ่งเดียวเป็นจุดขายและไม่เคยเปลี่ยนนั่นคือธรรมะ พระสัทธรรมเขาสอนแต่พระสัทธรรมแต่ไปดูวัดพวกท่านที่เข้าไปอ่ะมีเปลี่ยนทุกซีซั่นแล้วมันขายความน่าอับอายของพวกท่านแล้วท่านไม่รู้ตัว มันบอกเลยว่ายุคหนึ่งท่านโง่ท่านเขาท่านพาคนไปโง่ไปเขากับอะไรบ้างในวัดท่านนะถ้าไม่เชื่อท่านลองนับดูสิทุกซีซั่นท่านมีหมดอะไรที่เขากราบเขาไหว้แล้วเขาบอกว่ามันดีท่านมีไว้เต็มวัดไปหมดแต่มันไม่ใช่พระสัทธรรมคำสอน แล้ววัดท่านก็เต็มไปด้วยนั่นแหละวัตถุสิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆเพื่อจะดึงคนเข้าไปกราบไหว้และยุคหนึ่งมันก็จะเงียบเพราะมันไม่ใช่วัดจริง
อืม อืม
ๆมันแทบจะเป็นเทวสถานแล้วที่ท่านอยู่ว่ามันไม่ใช่พุทธาวาส
อืม
มันไม่ใช่ที่สถิตของพระสัทธรรมคำสอนแต่มันเป็นเหมือนเหมือนเทวาลัยอ่ะท่านลองดูดีๆอ่ะถ้าท่านไม่โกหกตัวเองท่านลองไปพิจารณาดูสิ่งที่มันอยู่ในวัดท่านซิว่ามันควรจะเรียกว่าเป็นพุทธาวาสหรือเปล่าเป็นที่สถิตสถิตของพระธรรมคำสอนหรือเปล่าถ้าท่านไม่หลอกตัวเองอะนะคะแต่ถ้าท่านหลอกตัวเองท่านก็อยู่ไปแบบนั้นแหละเดี๋ยวซีซั่นหน้าท่านก็เตรียมสร้างไว้เลยท่านก็แบบโทรหาช่างก่อสร้างช่างปูนได้เลยแถวแถวบ้านท่านน่ะบอกว่าเดี๋ยวโยมเดี๋ยวมีละมาใหม่เตรียมก่อได้เลย
เออจริงจริง
เออหาเงินเข้าวัด
อืมวันนี้พูดดีนะเยี่ยมเลยอันนี้จริงมากปลาหมดเหรอเห็นบอกปลาหมด
ไม่หมดนะคะ
เอาแล้วไม่หมดแล้ว
มีคนสั่งด้วยเหรอหนูสาวตะกร้าลงหนูเกรงใจอาจารย์
ไม่ต้องเกรงใจเลย
<laughs> ทุกคนช่วยซื้อปลาหน่อยดิฉันเป็นฆราวาสค่ะดิฉันต้องหาเลี้ยงชีพค่ะดิฉันไม่สามารถถือบาตรออกบิณฑ์ได้แล้วก็เอ็นดูดิฉันในส่วนนี้ด้วยนะคะกิจของตนและกิจของผู้อื่นดิฉันก็ต้องทำไปพร้อมๆกันศาสนาก็ต้องปกปกไม่อยากใช้คำว่าปกป้องเพราะไม่คิดว่าตัวเองมีมีความดีพอที่จะปกป้องพระศาสนาได้ ศาสนาก็ต้องดูแลแล้วการศาสนาก็ต้องอุปถัมภ์นะคะแต่ในขณะเดียวกันข้าวน้ำก็ต้องหากินค่ะ
เออถูกต้องถูกต้อง
นะคะ แต่แฟร์ๆนะคะดิฉันแฟร์ๆดิฉันไม่ต้องมาบอกใครว่าปลาอินทรีของดิฉันปลุกเสกหรือว่าอะไรใดๆไม่มีของแถมไม่มีของแถมด้วยค่ะไม่ต้องกลัวซองแดงไม่มีค่ะซื้อปลาได้กินปลาแน่นอน
มาสิวะ <laughs> แต่เสื้อแดงมีนะวันเนี้ย
เสื้อแดงใส่เสื้อแดงค่ะใส่เพื่อมารออาจารย์เลยนะคะเนี่ยเพราะว่ารู้เมื่อกี้ก็คือเมื่อวานอ่ะมีพี่คนนึงเขาทักมาที่บอกว่าอาจารย์แบบว่าเอ่อจะขึ้นไลฟ์ใช่ไหมเขาจะสนทนาทำการแล้วหนูก็ว่าเออหนูติดออกรายการที่กรุงเทพแล้วก็วันนี้ก็เลยทักไปถามว่าเนี่ยอาจารย์อยู่ไหมคะเพราะว่าหนูติดถ่ายรายการพอดีหนูแต่งตัวสวยแล้วเพราะว่าหนูรู้ว่าเดี๋ยวคลิปเนี้ยมันก็เป็นไวรัลอีกแน่นอน
ไม่มีซอง <laughs>
แล้วคนจะได้ตัดไปมันก็ตัดตอนที่กูสวยๆหน่อยก็แล้วกัน หนูก็เลยเดี๋ยวรออาจารย์
อ๋อไม่ได้ล่ะ อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมแต่งสวยตอนแรกกะว่าเอ้ยจะรอตอนคุณแพรรี่ไม่ได้ใส่วิก
เดี๋ยวเจอกันอีกเวอร์ชั่นหนึ่งก็ได้ค่ะ
<laughs>
อาจจะถ้าไม่ใส่วิกจะดุดันกว่านี้เยอะเลยนะคะอาจารย์นี่หนูแบบ soft แล้ว
ตอนนี้ ตอนนี้เคารพวิกอยู่ใช่ไหมเคารพวิกใช่ไหม
นี่เคารพ นี่เคารพแล้วอยู่ในร่างหญิงก็จะดูแบบ soft ๆหน่อย เวลาพูดอะไรค้นก็จะแบบเออฟังมันหน่อยว่าฟังมันนิดนึงอะไรประมาณนี้
โอ เพราะเป็นเพราะเอาตะกร้าลงหรือเปล่าเนอะเมื่อกี้คนเลยตกพอเวลาเอาตะกร้าขึ้นคนขึ้นอีกแล้วเนี่ย
เอาตะกร้าขึ้นน่ะคนลงค่ะอาจารย์
เอ้าเหรออ๋อ
จริงถ้าเอาตะกร้าขึ้นน่ะคนลงนะเดี๋ยวแป๊บนึงอะคนหายหมดแต่พอเอาตะกร้าเอาตะกร้าลงเอ้าคนมาอีกแล้วหนูงง
อ๋อ อ๋ออ๋อ เออ
ขอบคุณนะคะที่อาจารย์ให้หนูเอาตะกร้าขึ้น
ยินดียินดีมาก
หนูก็เกรงใจอาจารย์หนูจะบอกอ๋อมึงมาไลฟ์กับกูเพราะว่ามึงจะเอาตะกร้าขึ้นนี่
ไม่ต้องเกรงใจเลย พอเวลาเห็นคนถามปลาไงปลาไปไหนปลาหมดแล้วก็เลยว่าเอาขึ้นก่อนก็ได้ ไม่ต้องกลัว
เอออ๋อคนอัดคลิปเยอะเหรอคะเลยกระตุกอ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
กระตุกเหรอ
กระตุกไหมคะ
ไม่มากระตุกเหรอ อ๋อไม่กระตุกนะเอออัดคลิปไปแล้วไปแชร์กันเยอะๆนะพวกเบิงอ่ะเขาจะได้เห็นเห็นกันหน่อย คลิปนี้เป็นประโยชน์เดี๋ยวเอาไปช่วยกันเผยแผ่ช่วยกันบอกเอาไปบอกกันไปตัดตัดกันเยอะๆเรื่องดีๆหัดตัดกันไม่จะไปตัดไปเป็นบางท่านบางตอนเอาไปทัวร์ลงกูกระโถนตีกระบาลให้
ใช่ เนี่ยวันนี้หนูพูดกับกับพี่หนูแหม่มเนาะรายการโต๊ะหนูแหม่มหนูก็บอกว่า จริงๆอ่ะปัญหามันไม่ใช่อยู่ที่อาจารย์นะแล้วหนูก็บอกว่าคนอันตรายจริงๆอ่ะไม่ใช่อาจารย์หรอกแต่เป็นพวกมึงที่ตัดคลิปนี่แหละ
เออ
เพราะว่ามึงตัดบางช่วงตัดบางอันแล้วก็เอาไปลงแล้วมันก็ไปคนอ่ะมันดูอ่ะคนเดี๋ยวนี้ยิ่งโซเชียล TikTok สั้นยิ่งสั้นยิ่งดี
อืม
ยิ่งสั้นมันยิ่งดูคลิปยาวๆไม่ดูนะคะอาจารย์
ใช่แล้ว
สั้นๆแล้วมันก็แบบไปแบบ คนก็แบบฟังเฉพาะแบบท่อนหนูก็โดนบ่อยเฉพาะท่อนที่ตัดไปก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อเราพูดสั้นๆเพื่อจะไปโจมตีแต่จริงๆอ่ะมึงเป็นคนพุทธมึงต้องเป็นวิภัชวาท
อืม อืม
เรื่องเรื่องนึงอาจมีทั้งข้อดีข้อเสีย
อืม
เหมือนเมื่อวานนะมีคนมาว่าอาจารย์ในในในคอมเมนต์ในเพจหนูที่พูดเรื่องว่าเอาถ้าไม่เชื่อเรื่องพุทธคุณคนจะสร้างพระพุทธรูปคนจะสร้างสิ่งเคารพบูชากราบไหว้ไปทำไมจะปฏิเสธหมดเลยเหรอสุดโต่งหนูก็บอกว่ามึงต้องแยกก่อนว่าสิ่งที่เป็นพุทธคุณในฐานะที่เป็นอนุสติเครื่องระลึกถึง
อืม
กับสิ่งที่มีไว้ด้วยมุมมองที่มึงมองว่านั่นเป็นเครื่องดลบันดาลช่วยเหลือมองพระพุทธรูปสองคนถ้าคนมองต่างกันแบบนี้ความหมายมันก็ต่างแล้ว
อืม
มองแบบพุทธก็ได้นะพระพุทธรูปเนี่ยมองแบบพระมองแบบพุทธก็ได้มองแบบพุทธศาสตร์ก็ได้มองแบบไสยศาสตร์ก็ได้เวลาพูดอ่ะช่วยพูดกันให้หมดไม่ใช่มาโจมตีแล้วก็ไปมองเข้าใจว่าเอออาจารย์สุดโต่งหรืออะไรหนูว่าอาจารย์ศึกษาธรรมมาขนาดนี้อาจารย์ไม่มองอะไรแบบตื้นเขินหรอกแต่ประเด็นคือเวลามันตัดไปแล้วมันมีปัญหาไง
อืม อืม ใช่คือพูดบทนะอาจารย์ไม่ใช่ไม่พูดนะพูดบททุกเรื่องทุกอย่างเลยว่าเออมึงกราบไหว้พระพุทธรูปไม่ใช่กราบไม่ได้กราบไหว้ได้แต่ระลึกนึกถึงคุณงามความดีของพระองค์ระลึกนึกถึงคำสอนของพระองค์ไม่ใช่ไปนั่งกราบนั่งไหว้แล้วมึงก็ไปอ้อนวอนขอร้องจุดธูปเทวาให้มาโดนบันดาลให้ชีวิตมึงร่ำรวยเงินทองหลวงพ่อช่วยมึงไม่ได้ให้ร้อยหลวงพ่อร้อยวัดก็ช่วยมึงไม่ได้เขาจะมาแก้จนได้ไงเขานั่งนิ่งอยู่ที่เดิมมันอ่ะเขาไปช่วยมึงทำมาหากินได้เหรอก็ช่วยมึงทำมาหากินไม่ได้นั่นน่ะปัญหาและที่อาจารย์เกลียดที่สุดเลยนะอยากจะกระโถนตีปากมันให้ยับไปนะอีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะปัญหาที่สุดคือมีคนมาบอกว่าฟังคลิปก็จบหรือยัง ฟังคลิปเขาก่อนเขามีตอนท้ายอยู่ไม่ฟังฟังทำไมแค่ฟังครั้งแรกทีเดียวก็รู้แล้วว่าเรื่องอะไรมันจะกระโถนตีปากกระแทกปากเข้าไปแรงๆก็ทีนึงมึงไม่ฟังมึงจะรู้ได้ไงว่าปลายทางกูอธิบายสรุปว่ายังไงมึงเร่งตัดประโยคตัดจบแล้วแค่ฟังแค่นี้ก็รู้แล้วแบบมึงอวดเก่งเหลือเกินเดี๋ยวกูไล่ไปเรียนโรงเรียนหนองตะกวดแหวกแหนเดี๋ยวก่อน
โรงเรียนอะไรนะคะ
แม่ ตะกวดแหวกแหน
<laughs> มันคือโรงเรียนอะไรคะอาจารย์ตะกรวดแหวกแหนเนี่ย
เออ โรงเรียนอาจารย์สอนเองนี่แหละเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน เออ
<laughs> เนี่ยอ่ะแล้วหนูพูดหนูพูดแบบซีเรียสนะแบบเนี้ยเห็นว่าเป็นภยันตรายต่อพระศาสนานะ
มันต้องเจอกูเนี่ย
แต่วัดบางวัดหนูไม่พูดว่าที่ไหนนะ ปล่อยให้คนเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่สำหรับบูชายัญที่จะเอาหัวหัวหมูหัวไก่หัวเป็ดเป็นร้อยร้อยพันพันหัวไปบวงสรวงไปบูชานี่ไม่เห็นเป็นภยันตรายต่อพระศาสนาเลยนะคะ
อืม อืมอืม
ไม่เห็นเป็นภยันตรายมันไม่มีความเป็นพุทธเหลืออยู่แล้วนะถ้ามึงมองว่าพระพุทธรูปเป็นที่ที่มึงจะเอาของเส้นไหว้ไปบูชายัญเนี่ยมันน่าเศร้ามากเลยนะมึง
อืม
แล้วหนูเห็นอาจารย์พูดอะหนูดีใจมากเลยนะที่บอกว่าการบูชาแบบนั้นเป็นไปเพื่อนรกเพื่ออะไรของที่ว่ามันจะมีท่อนอยู่ใช่ไหมหนูให้อยากให้อาจารย์ยกอันนี้ค่ะที่พระเจ้าตัดอ่ะ
อันนี้เป็น ใช่ ใช่ ใช่คือพระพุทธเจ้าบอกว่าการบูชาพระพุทธเจ้าหรือการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดก็ตามเนี่ยถ้าไม่เป็นไปเพื่อแพะแกะเพื่อสัตว์เดรัจฉานเพื่อสัตว์เดรัจฉานล้มตายเนี่ยอันเนี้ยสามารถบูชาได้เป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นแต่สัมมาทิฏฐิเบื้องต้นจะนำไปสู่มิจฉาทิฏฐิเต็มตัวนะถ้ายังว่าอย่างงู้อย่างนี้อยู่ไม่ยอมแก้ไขความเห็นผิดตัวเองมันจะนำไปสู่มิจฉาเต็มตัวแต่ถ้าการไหว้ใดบูชาใดที่เป็นไปเพื่อสัตว์เดรัจฉานล้มตายการบูชายัญนั้นจะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเป็นวิสัยเอออาจารย์นึกถึงขึ้นได้ว่าไอ้บาปสิบแปดประการของอาจารย์ที่อาจารย์ที่เขาประกล่าวหาอาจารย์ว่าอาจารย์พูดว่าการบูชาไม่มีผล การบูชาไม่มีผลคือไม่มีผลในทางสุคติแต่มีผลในทางทุคติ การบูชายัญที่เป็นไปเพื่อสัตว์ล้มตายเนี่ยหัวหมูหัวหมาอะไรไปบูชากันเนี่ยนี่แหละมีผลมีผลคืออะไรมีผลในการไปสู่นรกเดรัจฉานและเปรตจะบอกไม่มีผลได้ไงนี่มีผลแต่ไม่มีผลในทางสุคติโลกสวรรค์ต่างหากไม่มีผลในทางรู้แจ้งเห็นจริงตามปัญญาแต่มีผลในการผิดศีลห้านี่คือความหมาย ก็ไปตีความกัน
แล้วอาจารย์รู้ไหมหนูเศร้าใจที่สุดนะแล้วพระส่วนใหญ่ที่มองแบบนี้นะที่ว่าอาจารย์แบบนี้นะเป็นพระที่เวลามันจะทำอะไรมันต้องบวงสรวงตลอดหนูรับไม่ได้เลยนะเวลาหนูเห็นพระไปจุดไปจุดเครื่องบวงสรวงบูชาเทวดาแค่พลีกรรมที่ถูกต้องในทางพุทธว่าการทำเทวตาพลีต้องทำอย่างไรให้มันถูกตามหลักพุทธเนี่ยมึงยังสอนให้ครับชาวบ้านเข้าใจไม่ได้และไปพาชาวบ้านทำพิธีกรรมบวงสรวงโดยการใช้แบบสัตว์อ่ะ
อ๋อเหรอ
หัวสัตว์หางสัตว์ไข่สัตว์หรืออะไรที่ที่มึงทำกันอยู่แล้วมึงโอ้โหมันน่าเศร้ามากเลยตกลงเป็นพระหรือเป็นพราหมณ์เอ้าเป็นเป็นอะไรก็เป็นให้มันเป็นสักอย่างหนึ่งอะ
อืม อืม
หนูก็เลยบอกว่าเอออย่าทำตัวเป็นแบบเป็นพราหมณ์ห่มผมเหลืองก็แล้วกันนี่หนูพูดซอฟที่สุดแล้วนะ
อืม อืมอันเนี้ยจริง
เป็นพราหมณ์ห่มเป็นพราหมณ์ห่มเหลืองชัดๆเลยจะทำพิธีต้องบวงสรวงเออถ้าเขาว่าชาวบ้านทำอ่ะหนูไม่ว่านะชาวบ้านเขาอาจจะหลากหลายความเชื่อแล้วแต่ความเชื่อแต่พระที่เป็นสมณะสักยบุตรและเวลาบวชเข้าไปแบบ แบบเปล่งคำสมาทานแบบถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะแล้วอย่างเงี้ยยังมีศรัทธางอนแง่นน่ะถ้าพระยังมีศรัทธางอนแง่นนี่ก็คือจบแล้วถ้ามาบอกว่าเออฝากชีวิตไว้ที่หมอดูได้หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม อืม อืม
ความเป็นพระอยู่ตรงไหนอ่ะหนูพูดอย่างนี้ถ้าพระพูดแบบนี้เนี่ย
อืม อืมอืมอันนี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์จริง ที่ไปเข้าข้างเรื่องโชคชะตา